พอร์ตแดงแก้ยังไง หรือว่าติดดอยแก้ยังไงนะครับผมซึ่งมันก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 วิธีการนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเอามาบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับหนึ่งเลยนะครับ เวลาที่เราพอร์ตแดงเนี่ยเราเนี่ยต้องไปดูที่พื้นฐานของหุ้นก่อนว่าพื้นฐานยังดีอยู่หรือเปล่า อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้หุ้นของเราเนี่ยราคาตกลงนะครับ ถ้าพื้นฐานยังดีอยู่แล้วก็ราคาตกเนี่ยถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมถือว่ายังสามารถถือหุ้นตัวนั้นได้ เราก็ต้องศึกษาด้วยนะครับว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยที่มีอาการแดงๆอยู่หรือว่าติดดอยอยู่เนี่ยมีลักษณะธุรกิจที่ว่าได้เปรียบคู่แข่งหรือว่าเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรมหรือเปล่านะครับ ถ้าแบรนด์ของหุ้นตัวนั้นเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่เนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ สามารถถือหุ้นตัวนั้นต่อไปได้เลยนะครับผมสองนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าหุ้นตัวที่เราถือเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมอย่างเช่นว่ามันอาจจะตกเพราะว่ามีวิกฤตมากระทบมันระยะสั้นเฉยๆแล้วสุดท้าย ถ้าพื้นฐานหรือว่าอะไรที่มันยังดีอยู่เนี่ยมันก็จะกลับมาในจุดเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าอีกปัจจัยหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าหุ้นจะราคาตกนะครับ ถ้ายังจ่ายปันผลสม่ำเสมอเท่าเดิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ก็มีวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ VI ทุกคนเนี่ยใช้อยู่เลยนะครับ ถ้าสมมติพี่ถือหุ้นอยู่สักประมาณ 5 ตัว แล้วถ้าหุ้น 5 ตัวนั้นเนี่ยแดงหมดเลยให้เราเลือกขายหุ้นที่แดงแล้วก็พื้นฐานเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ขายออกไป รีบคัดลอสออกไปเลย วางแผนว่าจะคัดลอสไปที่ราคาไหน ต้องวางแผนวางกลยุทธ์อย่างชัดเจนด้วยนะครับ ว่าเราจะคัดลอสหรือว่าภาษาไทยก็เรียกว่าจุดตัดขาดทุนเนี่ยที่ราคาไหนนะครับผมนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมเราต้องเลือกหุ้นเนี่ยที่ยังขาดทุนน้อยอยู่ แต่ว่าพื้นฐานเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราต้องรีบคัดออกเลยนะครับ แต่เราต้องกำหนดราคาที่ว่าจุดตัดขาดทุนด้วยนะครับ ว่าเราจะคัดลอสที่ราคาไหนไม่ใช่นึกอยากคัดก็คัดนะครับ ทุกอย่างเนี่ยต้องมีแผนการไว้หมดแล้วนะครับ อย่างเช่นพอเราแดงสมมติผมถือหุ้นอยู่ตัวหนึ่งหุ้น A ผมวางแผนไว้แล้วว่าผมจะ cut loss เมื่อหุ้นตัวนี้ติดลบไปที่ 30% พอเมื่อยังไม่ถึง 30% นะครับผมก็ต้องทำตามกฎแล้วก็ถ้าพื้นฐานหุ้นตัวนั้นยังไม่เปลี่ยนนะแล้วก็ถ้ายังไม่ติดลบถึง 30% เนี่ยผมก็ต้องทำตามแผนของตัวเองนะครับผมก็คือเราจะไม่ทำตามอารมณ์ของตัวเองนะครับ อยากทำแบบไหนก็ทำไม่ใช่นะครับ เราต้องมีแผนการลงทุนของเราที่ชัดเจนมีวิธีการที่ชัดเจนนะครับ ผมก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในหุ้นได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เราไม่เครียดเวลาที่หุ้นแดงนะครับ เพราะว่าหุ้นแดงเนี่ยผมอยากจะบอกว่าในเสียมีดีในดีมีเสียนะครับผมถึงแม้ว่าหุ้นจะแดงเนี่ยแต่ถ้าหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นหุ้นที่มีวิกฤตมากระทบระยะสั้นเฉยๆแต่ถ้าวิกฤตผ่านไปแล้วหุ้นตัวนั้นเนี่ยจะสามารถกลับมาได้เหมือนเดิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่โอเคนะครับผมถือว่าเราจะได้ซื้อหุ้น ที่เป็นหุ้นของดีราคาถูกนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของนักลงทุนนะครับยิ่งถ้ามีปันผลด้วยแล้วเราซื้อได้ในราคาที่ถูกเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้รับปันผลมากกว่านักลงทุนที่ซื้อไปที่ในราคาที่แพงกว่าเรานะครับผมแล้วก็เวลาที่หุ้นตัวนั้นขึ้นเนี่ยเราก็ยังจะมีโอกาสที่จะได้กำไรจากหุ้นตัวนั้นเพิ่มมากกว่าคนอื่นนะครับผมเราก็จะมีโอกาสได้3ต่อเลยนะครับผมถึงแม้ว่าหุ้นตัวนั้นจะราคาตกสุดท้ายแล้วนะครับผมก็อยากจะสรุปนะครับว่าการที่เราลงทุนในหุ้นเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจที่ราคานะครับเพราะว่าราคาเป็นปัจจัยที่เป็นระยะสั้นนะครับให้เราลงทุนเนี่ยเหมือนกับหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราอยากจะเป็นเจ้าของนะครับถึงแม้ว่าหุ้นตัวนั้นจะราคาตกแต่ว่าพื้นฐานธุรกิจของเรายังดีอยู่เรายังมีความชอบความเข้าใจในธุรกิจนั้นอยากเป็นเจ้าของในธุรกิจนั้นหุ้นตัวนั้นราคาลงมาก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ไปซื้อเพื่อที่จะเป็นเจ้าของบริษัทที่เราชอบในราคาที่ถูกนะครับแล้วเมื่อหุ้นตัวนั้นแพงขึ้นเกิน fair value ไปแล้วเรายังมีข้อดีหนึ่งข้อนะครับก็คือจะได้กำไรจากส่วนต่างราคาของหุ้นนั้นๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ผมก็อยากจะฝากคำคมไว้นะครับผมการที่เราเนี่ยจะเป็นนักลงทุนที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องเป็นนักลงทุนระยะยาวซึ่งไม่สนใจนะครับราคาของหุ้นเพราะเราไม่อยากจะเป็นเจ้าของราคาหุ้นนะครับแต่เราอยากจะเป็นเจ้าของกิจการที่เราชอบจริงๆจงลงทุนให้เหมือนนักธุรกิจนะครับไม่ใช่ซื้อหุ้นเหมือนซื้อหวยหรือว่าซื้อหุ้นเหมือนเสี่ยงโชคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานวัยรุ่น Investor ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ